คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง เมื่อนี้สปามาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มาพร้อมกับสายฝนอีกแล้วค่ะ ฝนตกเบิดมือค่ะเมื่อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็ดกันนักดีแล้วค่ะ หลายหลายค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนลกับฝ้าวเก็บมื้อนี้เวลาเปลี่ยนพร้อมค่ะ อันปกติเวลานาน สิห่างบ้านอันบ้านเฮาเมืองไทยนะคะหาชั่วโมงแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกเอินตื่นขึ้นมานะคะตามนาฬิกาปลุกมันบ่ยอมปลุก ห่างจากบ้านเฮาหกชั่วโมงแล้วค่ะ อันบ่ายสามก็มืดแล้วค่ะสี่โมงก็ สี่โมงก็ต้องออกป่าได้เลยค่ะเพราะว่าสี่โมงก็เท่ากับว่าหาโมงแลงนะคะ โอ้ยสนอกมาค่ะมาค่ะฝนตกค่ะเห็ดมีน้ำหนักขนาดมื้อนี้ค่ะ สามถังนี่แหละค่ะ พึ่งเที่ยง แต่ว่าคนไทยบ้าน ชาแนลต้องออกป่าไว้ค่ะมื้อนี้ เวลามันเปลี่ยน มาค่ะมา ลุยเลยค่ะ พยายามสิบ่ตัดลึกค่ะสิบ่เน้นขาปานใดบัดที่นี่เพราะว่า มันสิแบบว่า เอาขึ้นมามันสิบ่ได้ตัดเพิ่มอีกไหมค่ะ เอาขึ้นมาก็ให้มันได้เลยขานะคะเก็บแต่ขี้เงียเสียค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ เวลาเปลี่ยนมื้อนี้ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเบิดมื้อตะวัน บ่หนาวคือมื้อนั้นมื้อนั้นฝนลิ้นพอไปปล่อยเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ลิ้นแต่ว่ามื้อนี้ตกเบิดมื้อค่ะ น้องๆคงสิบ่ไปเก็บเห็ดล่ะค่ะ เห็นเขียนมาถามอยู่ไปป่าบ่น้อบอกมาอยู่ เดี๋ยวแฟนเลิกบ่ายสองให้แฟนมาหับค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนล เก็บไว้อยู่มื้อนี้ค่ะ ฝนตกมันอาจสิบ่ซัดก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ากล่องมันโดนฝนแม่ค่ะ นี่ค่ะถ้าบ่เน้นขามันก็สิถ้าบ่เน้นขายาวสิค่ะ มันก็สิได้เลยมันก็สิบ่เสียเวลาต้องมาตัด คนไทยบ้าน ชาแนลมื้อนี้ก็สิได้ไว้จักหน่อย นี่แต่ดอกง่ายๆได้ค่ะ ฝนตกค่ะฝนตกเปียกหมดแล้วค่ะ ใส่เสื้อกันฝนก็ซ้ำบ่ใส่ เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนมันก็บ่เปียกดอกค่ะแต่มันไม่แค่เย็นเย็นซื่อ เขารับซื้อหาโมงแลงมื้อนี้กะเซียน กะเซียน ได้ไปถาเขาอยู่บ้านหุ่นละค่ะ หาโมงจะได้ไปขาย เพราะว่าคนไทยบ้านชาแนลสิกลับบ้านไว้ ฝนตกเนาะค่ะเนาะ สามีก็จมจมดอกฝนตกยังสิไปอยู่พะนะว่าเขาว่าให้ เห็นบ่คะ ค่ะ ฝนแห้งๆค่ะ เนาะค่ะเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆ ตัดขอบขอบอันเก็บขอบขอบมันจักหน่อยค่ะ อาจจะบ่เห็นคนไทยบ้านชาแนลเก็บเพราะว่าคนไทยบ้านชาแนลเก็บอยู่ขอบขอบมันพุ่นล่ะ อยู่ไกลกล่อง หมุนกล่องเอาซื่อๆมื้อนี้ บ่ได้ขยับกล่องหานะคะ บ่ต้องห่วงว่าน้ำหนักเฮ็ดเด้อค่ะมื้อนี้ อันนี้เฮาเก็บแล้วที่นี่ถ้าเฮาเอาออกบ่เบิดจังซี่ค่ะเฮาก็เก็บไว้เขาจักหน่อย เมื่อนั้นบอกอีใหญ่เพิ่นผู้คนซื้อเพิ่นว่าโอ๊ย ของคนอื่นขี้เกียจหลายของเธออีกเพิ่นว่า เขาเกรงใจเขานะคะ อันอ้อมไปทางพูดกับมีเบิดเด้ค่ะ ได้บ้านซะแนว เบิ่งค่ะมันก่อนนี่เด้อค่ะเด้อ อุ้ยหมุนไว้ในจักหน่อย เห็นบ่คะ ค่ะ เห็นบ่กับก่อนนี่ค่ะกอบักง่ายดอกบักใหญ่เด้อค่ะ ผู้ใดก็พาพี่น้องมาเก็บแต่เห็ดเด้อค่ะ เห็ดนาเห็ดออกคือยังบ้านเฮาล่ะค่ะ บ้านเฮาที่เพิ่นไปเก็บเห็ดละโงกเห็ดอีหยังนะคะ ว่านคนไทยบ้านชาแนลได้ตั้งสามเห็ดเนาะ โอ้ยยุงหลายหลายค่ะขนาดฝนตกได้นี่ ปีกยังอัน บินได้อยู่ค่ะ ต้องระวังด้วยค่ะอันฝนตกต้องเป็นช่อแบบนี้ค่ะ ย่านเจออันเน่านี่สิค่ะมันเน่า มันเน่ากะเฮ็ดให้หมูมันเน่าน้ำไหมค่ะงั้นเฮาไปขายเพิ่นแล้วไหมค่ะนะคะ กอบางไงเด้อค่ะ โอ้ย เดี๋ยวคนไทยบ้านชาแนลสิพาไปทางนั้นเด้อค่ะเด้อ หลายหลาย อึ๊บ คอยยางนะคะเด้อ พุดะเทิงโน้นพุดะนี่ตะก่อยไงดีค่ะ ก็จะถือฝนในจักหน่อยค่ะ ขออย่างเดียวอย่าให้ ค่ะ ของคนไทยบ้านชาแนล หล่ม นะคะ หลายทุกมือค่ะแต่มืออื่นคนไทยบ้าน ชาแนลว่าสิฝนบ่ตกสิเปลี่ยนป่า เพราะว่า อีป่านั่นนะ ทุกปีเฮ็ดเขาจะหลายนะคะ ขี่มอไซค์เข้าไปได้ แต่ว่า เพราะว่าอีกอาทิตย์หน้าต่อไป เดี๋ยวเขาสิล่าสัตว์มันสิเข้าบ่ได้ไหมคะเห็ดมันสิเน่าพอฝนมันตกไหมคะ เขาต้องไปเก็บออก แล้วเขาก็ดอกไงมันก็เป็นป่าเฟิร์นพร้อมเลยค่ะ ป่าเฟิร์นแบบต้นไม้เตี้ยๆแบบเขาบ่ต้องปีนโน้นไหมคะไม่ได้เป็นโน้นจังซี่เด้ค่ะเป็นป่าเฟิร์นเลย มองค่ะนะ หลายสุปี อันปีนี้มองได้ก็หลายอัน ผู้ใดกัน บ่ทันได้ไปเก็บหมองเก่าที่เคยเก็บไหมคะ อื่นสิเปลี่ยนไปหมองที่ว่า แรงปานใดหมองหันก็หลายไหมคะ เอออยากไปน้ำถังเนาะนะคะเนาะ เอาไปเก็บให้ต้นใหม่ค่ะ ต้นใหม่สิเลียวบ่เห็น ให้ต้นใหม่เลยค่ะ สิเลียวบ่เห็นดอกอีกจะดอกใหญ่ค่ะ ถังหนึ่งบักหลายกิโลเลยล่ะค่ะเนี่ย เพราะว่าเขาเปียกฝน เก็บบ่เต็มถังจ้าเทียค่ะ เปียกเปียกฝนแล้วมันหยอกลงไหมค่ะ บางที่นี่ อันเฮาบูปลาสนนะเสียค่ะใบสนมันก็ตกลงมาใส่ ค่ะ งามผัก อันนี้มันอยู่อย่างละดอกละดอกเลยค่ะ เขาก็เลยสิดอกใหญ่นิดหน่อย อืม ถ้าเก็บเปล่ามันเป็นเสียค่ะ เก็บเปล่านิดจังหน่อย เพราะว่า ฝนมันตก อุ้ย เอาหมองนี้เด้อค่ะเด้อ อนุญาตไล่ตา แต่สิบ่ฝากจักหน่อย อุ้ย งบงบเงียบเงียบ เนี่ยค่ะทางโน้นนี่ค่ะ แต่เบิ่งเด้อค่ะเด้อสิออยเบิ่งหมองหนึง เห็นบ่ค่ะมันเป็นแพ เนี่ยค่ะ มันเป็นแพกันไปเลยเด้อค่ะ จะให้เบิ่งหมองนี้ค่ะเนี่ยค่ะถ้าฝนตกมากก็สิอุ้ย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  ล่ม เตรียมตะทั้งล่มเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันสิงายหลังค่ะ บ่เป็นคนได้สิงายหลังค่ะกล้อง กล้องสิงายหลัง อึ๊บ จะให้เบิ่งมาหมองนี้ถ้าฝนตกนี่ค่ะ สภาพเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาอยู่ติดติดกัน นี่ค่ะ เห็นปะคะ ขึ้นลา จังเสียเอาบ่ได้เลยค่ะถ้าฝนตกมันเป็นจังซี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกมันขึ้นลา นี่กระดอกใหญ่ๆค่ะ ด่วนเอาอันที่มันบ่เป็นลาไหมค่ะ มันอยู่ติดกันหลายเพียงเสียค่ะมันขึ้นลา เสีย อันนี้ติดนิดหน่อยตัวจังสี่อยู่ไต่ๆจังเสียค่ะ เขาลูบบอกสิมันก็พอใส่ได้อยู่แต่ว่ามันสิเฮ็ดอัน มันสิไปเฮ็ดให้อันของพี่เพิ่นเน่าไหมค่ะผู้เพิ่นรับสื่อไหมค่ะ นี่ล่ะถ้าฝนตกมันเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ด มันก็สิเน่าไว้ อีพีนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วคนไทยบ้านชาแนลสิฟ้าวเก็บเห็ดแล้วก็ ฝนมันตกเนาะค่ะเนาะ มากับฝนเวลากับเปลี่ยน เขาต้องฟ้าวนำเวลาแบบที่เนี่ยค่ะ ปกติถ้าเขาสมมติว่าเขาซื้อสองทุ่มใช่ค่ะเขาก็จะเลื่อนมาเป็นว่าทุ่มหนึ่งบ่ายสามมันคือมันมืดนะคะบ่ายสามต้องออกจากป่า สวัสดีค่ะฝากกดติดตามคนไทยบ้านชาแนลนี่ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง